ถ้าใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมขออนุญาตคนดูทุกคนนะครับเราจะมาบอกทุกคนได้ทราบไปก่อนนะครับตอนนี้ช่องของเราก็ได้มีตัวแทนของตัวเองแล้วนะ donate ขั้นต่ำประมาณ สี่สิบ บาทจนไปถึง หมื่น บาทแล้วแต่คุณเลยนะครับและตอนนี้ช่องของเราก็มีระบบสมาชิก membership ทั้งศูนย์บาทแล้วไปถึง พัน บาทต่อเดือนนะครับใครสนใจอยากมาสนับสนุนแบบจริงใจก็สามารถมาสนับสนุนผมได้นะครับผมไม่ได้บังคับนะครับถ้าใครจะสมัครหรือเต็มใจจริงก็มา Super Thanks หรือไม่ก็ Super Chat Sticker ผมได้นะครับใครสนใจก็ donate มาได้เลยนะครับผม
Past twenty years.
ciento uno punto M.
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha!
ใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ขอฝากท่านผู้ชมหน่อยนะครับก็คืออย่าลืมไปกดไลค์ที่เพจ Facebook ผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมด้วยแล้วก็ผมมีหลายช่องทางมากนะครับโซเชียลต่างๆก็ลืมไปฝากกดติดตามผมด้วยนะครับก็ขอรับชมครับผม
นะไหนๆพวกแกก็มาหาฉันแล้วเนี่ยแล้วพวกแกต้องการอะไรกับฉันอีกล่ะฉันอุตส่าห์พาพวกแกเนี่ยฉันรู้สึกผิดหวังกับพวกแกมากเลยนะฉันก็คือมิสเตอร์ชาโดนะฉันรู้สึกผิดหวังกับแกมากฉันไม่ได้ summon แกมาแล้วแกมาจากไหนเนี่ยไอ้พวกสามตัวพวกนี้ไอ้พวกเหล่าสปังกี้อ๋อผมก็จะมาหาท่านไงครับผมไม่สามารถจัดการเหล่า เอ บี บี แล้วรวมถึงจัดการเหล่าไอ้พวกเหล่าประชาชนที่นายที่ท่านว่าแล้วพวกเราต้องทำไงต่อดีครับท่านฮะ ไอ้เรื่องนี้เหรอเดี๋ยวฉันเอาไว้คุยที่หลังเลยกันนะไอ้พวกแกทั้งหลายอ่ะมึงไปอยู่ในห้องนั้นซะซึ่งห้องนั้นก็คือห้องนั้นไงนี่มึงไปอยู่ห้องนี้ไปนะเพราะว่าฉันอ่ะไม่มีเวลามาคุยกับแกนะยังไงล่ะเจ้าสปังกี้หน้าโง่ทั้งหลายแกทำให้ฉันรู้สึกผิดหวังอย่างมากเลยนะ เอาแล้วมันทำให้ผมผิดหวังตรงไหนล่ะครับท่านก็เรื่องที่แกไม่สามารถมาทำให้แผนมันสำเร็จได้ไงเพราะตอนนั้นน่ะฉันอุตส่าห์ให้แกเนี่ยทั้งสองผัวเมียอย่างแกและรวมถึงเจ้าซิมอนด้วยให้ทำการไปบุกเราเหล่าประชาชนฆ่าประชาชนให้หมดแต่สุดท้ายพวกแกก็ล้มเหลวไงแล้วผมจะจัดการมันได้ไงครับท่านมันมีเหล่า เอ็ม บี อยู่ใช่หรอครับเออมันก็จริงแหละแต่ว่าเอาไว้คุยเรื่องนี้ทีหลังกันนะฉันจะมีรอเซอร์ไพรส์อยู่แล้วมันคือเซอร์ไพรส์เหรอครับท่านเฮ้อเดี๋ยวก็รู้ ไปก่อนเลยมึงอะ ไอ้พวกเราสปังกี้แม่งมึงก็ไปแล้วสินะโถ่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็น่าจะมาคุยกับฉันในห้องตรงนั้นที่ที่ฉันว่าแหละซึ่งฉันก็มีเรื่องอะไรกับมันมาคุยกับมันเยอะมาก ซึ่งฉันไม่บอกหรอกว่ามันเป็นเรื่องอะไรอะนะโอเคครับทุกคนก็สวัสดีครับทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับมิสเตอร์ชาโดคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะครับเย่นะครับอ่าเรามาเปิดหน้าหน่อยดิขอเปิดหน้าใช้ไม้หนังไม้ stick แล้วกันนะครับ โอเค เราจะ วางกล้องไว้นะครับนี่เรามาทักทายคนดูหน่อยนะครับนี่โอเคนะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับในวันนี้ เราอยู่กับมิสเตอร์ชาโดอีกแล้วนะครับซึ่งวันในวันนี้นะครับคุณมิสเตอร์ชาโดแล้วคุณจะมาทำเหรอครับเนี่ยหลังที่คุณไปคุยเหล่าลูกน้องสัตว์ประหลาดของคุณที่ทำการ summon มาเนี่ยแล้วแล้วลูกน้องของคุณหายไปไหนหรอครับเนี่ยอ๋อลูกน้องของฉันเหรอลูกน้องของฉันก็ไปอยู่ในห้องตรงนั้นไงที่ฉันได้ทำการบอกไปเมื่อกี้นั่นแหละอ๋อเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดใช่ไงเพราะว่าตอนเนี้ยฉันยังไม่มีเวลามาว่ามาคุยกับมันหรอกแต่ในวันนี้ฉันได้ทำการ ได้ทำการเนี่ยได้ทำการสร้างเมือสร้างอะไรนะรู้ไหมพวกเจ้าก็น่าจะรู้แล้วมันคืออะไรอ่ะใช่แล้วมันคือบ่อ Bio นั่นเองจริงเหรอครับใช่แล้วไงและตอนเนี้ยฉันได้ฉันได้ข่าวมาว่านะตอนเนี้ยเกม Poppy Playtime Chapter สี่เนี่ยจะจะได้ทำการปล่อยมาแล้วนะจริงเหรอครับคุณบอสใช่ไงเพราะตอนนี้ฉันได้ทำการสร้างสัตว์ประหลาดตัวแรกมาก่อนเลย ซึ่งสัตว์ประหลาดตัวแรกเนี่ยมันมีสองตัวนะที่มันมันปล่อยใน trailer มาสองตัวใช่แล้ว แล้วในวันนี้ฉันจะขอเลือกแค่สัตว์ประหลาดแค่ตัวเดียวก่อน เพราะว่าฉันจะทำการเนี่ยไปส่งเหล่าสัตว์ประหลาดจากเกม Poppy Playtime เนี่ยทำการไปยึดครองโลก ซึ่งจะให้เราเนี่ยและฉันมีเป้าหมายว่าฉันต้องฆ่าไอ้เหล่าประชาชนให้หมดในเมืองโอไฮโอและรวมถึง เอ บี บี แต่ไอ เอ บี บี อ่ะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันที่หลังหรอกนะ เอ บี บี ไม่รู้จะมีเวลาฆ่าไปตอนไหน มันก็ต้องรอโอกาสที่เหมาะเจาะก่อนถึงจะสามารถจัดการมันได้สินะ จริงเหรอคุณมิสเตอร์ชาโดก็ใช่อยู่แล้วไง ฉันน่ะก็ต้องมีแผนสำรองอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าจะมาแบบบุกเดียวๆแบบนั้นก็ไม่ได้อะนะตอนเนี้ยฉันได้การสร้างสัตว์ประหลาดตัวใหม่ ซึ่งตอนเนี้ยฉันยังไม่ได้สร้างนะ แต่ว่าฉันจะเอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาเพื่อทำการ summon มานั่นเอง จริงเหรอครับคุณบอสคุณมิสเตอร์ชาโดก็ใช่แล้วไง โอเคมา หลังที่ชุนพูดอะไรมาเยอะแล้วเนี่ย นี่ เดี๋ยวฉันจะทำการสร้างไอ้เหล่าสัตว์ประหลาดที่ฉันได้การคิดค้นมาอุตส่าห์คิดค้นตั้งนาน นี่เดี๋ยวฉันจะทำการเนี่ยสร้างอะไรรู้ไหมใช่เป็น เป็นฉันก็ลืมไปนี่หว่า มา เดี๋ยวฉันขอทำการสร้างที่เชื่อมต่อหน่อยแล้วกันนะครับ ซึ่งเพื่อทำการ summon สัตว์ประหลาดขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่า เราต้องสร้างนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งมันคืออะไรครับคุณมิสเตอร์ชาโดใช่ไง มันคืออะไรรู้ไหมก็ใช่แล้วไง มันเป็นเทคโนโลยีระยับลับนี่ไง ฉันก็ลืมสร้างตั้งนาน เออ ฉันมันเพิ่งสร้างตอนนี้นี่ไง นี่เลย มันคือเทคโนโลยีที่สามารถเอาโทรศัพท์จากสื่อต่างๆ ในโลกโซเชียลต่างๆ หรือแบบตัวกระแสต่างๆ ในเกม เนี่ยที่มันเป็นกระแสอยู่ตอนเนี้ยนะ ฉันก็สามารถสร้างเอาเอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์ไปใส่เพื่อทำการสร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมานั่นเองจริงเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดก็ใช่อยู่แล้วไง <laughs> บอกตามตรงว่า ไอสัตว์ประหลาดตัวเนี้ย ไอพวก เอ บี บี ไม่น่าจะไม่รอดอย่างแน่นอน แล้วรวมถึงเหล่าประชาชนพวกคนที่เสือกทั้งหลายด้วย มันก็คงไม่รอดหรอกนะ นี่ฉันจะเอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมาแล้วกันนะ นี่ฉันหยิบมาละ โอเคนะครับ ซึ่งฉันก็ได้ทำการหยิบโทรศัพท์มาแล้วนะ ไอเราเจ้าของช่อง เอ็ม วี เอ แล้วก็รวมถึงคนดูทุกคนกันด้วยนะ วันนี้แหละ ฉันจะมาโสมาโสว่านพ่อมันดิไม่ใช่ดิ วันนี้กูจะมาโชว์สาธิตนะครับในการ summon สัตว์ประหลาด ซึ่งฉัน summon ยังไง มาไปตามฉันมาเลย ซึ่งอันดับแรกของฉันเลยนะ ฉันก็ต้องทำการไป search คำว่าเกม Poppy Playtime นะครับ Poppy Playtime นะครับ Chapter สี่ นะครับ เอาง่ายๆ เอาพิมพ์คำว่า Chapter หนึ่งก่อนแล้วกัน โอ้ยทำไมเน็ตคุณมิสเตอร์ชาโดมันกากจังวะเนี่ย เออ มันก็กากนี่แหละ เพราะค่ายแม่งมันโสกังมากๆ ไม่ต้องแปลกนะ ที่แม่งมันตัด speed อะนะ เออ ค่ายอะไรก็ไม่รู้แล้วนะ ฉันก็ไปสมัครค่าย เอ เอ เอช เอช ค่ายโสกังนั่นไงที่มันตัด speed กู อ๋อเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดก็ใช่ไง อ่ะ ซึ่งสัตว์ประหลาดที่ฉันจะ summon เนี้ยมันเป็นตัวนี้ต่างหากเลย นี่ครับ มันคือ Pianosaurus นั่นเอง จริงเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดใช่หรือไง มา ซึ่งฉันอันดับแรกนะ การที่เราจะ summon สัตว์ประหลาดตัวนี้ได้ อันดับแรกเราต้องไปดาวน์โหลดรูปภาพมา
จริงเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดใช่แล้วโอเคมาฉันจะทำการดาวน์โหลดรูปภาพนะครับโอเคแล้วถ้าเราดาวน์โหลดภาพเสร็จไอไอภาพอันนี้นะไอมันจะเป็นพลังงานสีเขียวที่ฉันได้มีพลังพิเศษเนี่ยทำการเปลี่ยนภาพให้กลายเป็นพลังงานสีเขียวเพื่อทำการ summon สัตว์ประหลาดนั่นเองอ๋อเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดใช่ไงโอเคไป เราไป summon กันเลยนะครับดาวน์โหลดไปปุ๊บเรียบร้อย <laughs> โอเคก็เสร็จเป็นเรียบร้อยเราก็ได้ไอ วัตถุเขียวมาแล้ว <laughs>
ในสุดฉันก็ทำการ summon มาเป็นเทียบร้อยแล้ว อ๋อ นี่คือพลังงานที่คุณจะได้ทำการ summon ไอ้สัตว์ประหลาดปิโนโซลัสใช่ไหมเนี่ย ก็ใช่เลยไง ตอนนี้มันก็กลายเป็นพลังงานของฉันแล้ว แต่การที่เราจะใส่มันได้เนี่ยอันดับแรกเลยนะครับ เราต้องมีอันนี้ก่อน ใช่แล้วทำการเสกแม่งมาซะเลยนะครับ โอเค ซึ่งมันมีประมาณ หกสิบสี่ ชิ้นเหรอครับเนี่ยคุณมิสเตอร์ชาโดก็ใช่ไง ซึ่งสามารถฉันไม่ summon ไม่จำกัด ฉันไม่จำเป็นต้อง summon อะไรเยอะขนาดนี้หรอก ฉันก็ขอลบไปแล้วกันนะครับ มึงจะเอาอะไรมาเยอะขนาดนั้น เอาแค่ตัวเดียวก็พอละ มึงจะเอาอะไรตัวเยอะขนาดนี้เออ อ่ะ เอาแค่ชิ้นเดียวก็พอแล้วนะ โอเคมา ซึ่งจะทำการ summon มันนี้แหละ โอเค แต่ก่อนที่เราจะ summon เนี่ย ฉันบอกตามตรงว่า การที่เราจะทำสัตว์ประหลาดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันก็ต้องแบบมีการสร้างบ่อ bio ก่อน ซึ่งโบไอบ่อ bio ที่ฉันไปทำการสั่งซื้ออัปเกรดมา มันก็ถือว่าแพงมาก เพื่อจะ summon ไอเจ้าไดปิโนซอรัสนั่นเองจริงเหรอคุณมิสเตอร์ชาโดก็ใช่แล้วไง บอกตามตรงว่าไอ้บ่อ bio แห่งเนี้ยมันสามารถกันกระสุนปืนได้ด้วยจริงเหรอคุณมิสเตอร์ชาโดใช่ไง มันสามารถกันกระสุนปืนได้ด้วย ต่อให้เรายิงยังไงกระสุนมันก็ไม่มีวันพังอยู่แล้วนะป่ะกูลองยิงให้ดูนะเห็นป่ะนี่กระจกก็ไม่แตกนะครับคือกระจกมึงไปทำมาจากอะไรวะไอ้เหี้ยกระจกบ่อ bio แล้วบ่อ bio แล้วผมก็จะถามคุณมิสเตอร์ชาโดหน่อยโอเคมีอะไรถามมาเออแล้วการที่คุณจะเอา เอาไอ้เจ้าบ่อ bio สีเขียวเนี่ยแล้วคุณจะเอาสัตว์ประหลาดไปปล่อยจากไหนหรอครับเนี่ยอ๋อก็ง่ายๆเลยฉันก็ใช้เครื่องเทคก็คืออ่ะเดี๋ยวฉันจะทำการสร้างมาให้ดูเลยนั่นแหละซึ่งเครื่องที่ฉันจะทำการ teleport เนี่ยทำไมมึงไม่ไปสร้างตั้งแต่แรกวะกูถามจริงมิสเตอร์ชาโด มึงมึงมาสร้างในตอนที่กูกำลังถามมึงเนี่ยอ๋อก็ฉันลืมอะไรบางอย่างไปอ่ะนะฉันก็ต้องสร้างนะอ๋ออย่างนั้นเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดก็ใช่ไงฉันลืมอะไรบางอย่างไงเออก็ต้องขอบขออภัยกันด้วยอ่ะ ฉันก็ทำการสร้างไอ้เครื่องไม้เครื่องมือมาใหม่นะครับซึ่งเครื่องมืออันนี้ก็คือเป็นการส่งเหล่าสัตว์ประหลาดไปนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวฉันทำการสร้างแม่งต่อหน้าคุณคุณดูทุกคนเลยนะครับ นี่คือเทคโนโลยีใหม่ของมิสเตอร์ชาโดนะครับคือมึงก็เป็นระดับพระเจ้านะครับมึงแบบสามารถเสกของได้แต่ทำไมมึงเนี่ยทำไมมึงแบบไปซื้อทำไมวะคุณมิสเตอร์ชาโดเอาคนเราก็ต้องมีการลงทุนบ้างนะไม่ใช่ว่าจะเสกได้อย่างเดียวจริงไหมอ๋อเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดใช่ไงคนเราก็ต้องมีการลงทุนบ้างนะเพื่อให้มันคุ้มค่ากับงานกับเงินที่เราเสียไปเพราะว่าเงินฉันเนี่ยก็เต็มกระเป๋าหมดแล้วเนี่ยฉันก็ต้องขอไปใช้จ่ายหน่อยแล้วกันเออแล้วฉันไม่แน่ในอนาคตข้างหน้าฉันจะมีการสร้างไอ้บ่อ bio ใหม่แล้วโลถือจะเอาพลังงานนี้ไปใส่เข้าไปนะเออ แล้วมึงเพิ่งมาสร้างในตอนนี้วะมิสเตอร์ชาโดเออก็ฉันลืมไง
แต่ฉันไหนๆก็สร้างมาแล้วนะเออฉันก็สร้างแล้วสร้างเลยนี่แหละนี่คือเทคโนโลยีใหม่ของฉันนะเอ้ยเดี๋ยวนะกูเอาเฮี้ยนั้นไปทำไมวะเออมึงก็ลืมนี่ว่า ไม่น่าเลยกูแต่ไม่เป็นไร Mister Shadow สร้างมาใหม่ก็ได้นะครับนี่ครับนี่คือพลังงานไอ้เจ้า Spinosaurus นะครับคือมึงมึงจะเอาไปใส่ทำไมวะเออไอ้เหี้ยเสียดายของชิบหายเลย เออไม่เป็นไรฉันยังมีสำรองอยู่ก็มีประมาณหกสิบสี่ชิ้นนี่ไงโอเคมาฉันจะทำการเอาแค่ชิ้นเดียวก็พอละนี่ โอเคฉันก่อนจะสร้างมันมาเนี่ยก็ไม่ได้เรื่องง่ายนะโอเคทุกคนพร้อมกันหรือยังที่ฉันจะทำการสร้างสัตว์ประหลาดมาต่อไปนี้รับรองว่าทุกคนต้องตื่นตาตื่นใจอย่างแน่นอนบอกเลยฮะฮะโอเคมา โอเคเริ่มกันเลยนะครับสาม สองหนึ่งเริ่มวางเลยฟุบนี่เราวางเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคือมันต้องมีพลังงานในการกดปุ่มก่อนเอาชิบหายแล้วกูลืมไงไม่เป็นไร ฉันจะทำการหาปุ่มก็พอครับอย่าไปหาคันโยกนะ มันต้องใช้ปุ่มอะไรวะ ใช่ครับมันต้องใช้ปุ่มเป็นแบบปุ่มระดับพิเศษก็คือปุ่มหินนั่นเองนะครับอ่าวางไปนะครับ นี่วางไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคมาถึงเวลาเรียกสัตว์ประหลาดของลูกพ่อของฉันมาแล้วสินะพร้อมกันหรือยังทุกคนพร้อมแล้วก็เลิกกันเลยสาม สองหนึ่งเริ่มเลย ฟึบ เออเออเออ ในที่สุดฉันก็ทำการสร้างสัตว์ประหลาดที่ฉันต้องการได้สำเร็จแล้วเอ้ยนี่มันคือสัตว์ประหลาดที่คุณ Mister Shadow สร้างใช่ไหมเนี่ยก็ใช่อยู่แล้วไงฉันบอกตามตรงว่าฉันเนี่ยคือสุดยอดอัจฉริยะในตำนานด้วยแล้วคือคุณแค่ดาวน์โหลดรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตแค่นั้นแล้วเอาไปใส่เป็นพลังงานในพลังของคุณแล้วไปใส่ในเครื่องที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ยแต่กลับได้กับสร้างสัตว์ประหลาดที่คุณสร้างขึ้นมาจริงด้วยก็ใช่อยู่แล้วไงผมบอกตามตรงว่าฉันเนี่ยก่อนที่ฉันจะซื้อโรงงานจากเกม Poppy Playtime มาเนี่ยฉันบอกตามตรงฉันก็มีเทคนิคในการสร้างมาก่อนซึ่งเนี่ยฉันเคยสร้างที่ฐานทัพบ้านของฉันมาก่อนไงพวกเจ้าอาจจะไม่รู้สินะอ๋อผมไม่รู้ครับคุณ Mister Shadow ใช่แล้วไง <laughs> แล้วถ้าคุณสร้างสัตว์ประหลาดที่คุณสร้างนี่มันคือไดโนเสาร์ Spinosaurus นี่ว่าที่คุณ Mister Shadow สร้างนี่ก็ใช่อยู่แล้วไงฉันบอกตามตรงว่าไอ้สัตว์ประหลาดตัวเนี้ยบอกตามตรงว่าไม่มีใครสามารถฆ่ามันลงได้ฉันอยากจะดูน้ำหน้าอย่าง เอ็ม บี บี นะว่ามันจะสามารถจัดการมันได้หรือเปล่า แล้วฉันก็จะรอดูมันนะว่าไอ้สัตว์ประหลาดที่ฉันทำการปล่อยมาล่าสุดเนี่ยบอกตามตรงว่าพลังของมันเนี่ยโหดมากๆมี jump scare one shot ด้วยจริงเหรอครับคุณใช่แล้วไงฉันอยากจะดูมันนะว่ามันจะรอดหรือเปล่า ถ้ามันรอดได้ก็ถือว่าโคตรจะสุดของมัน แต่ถ้าหากมันไม่รอดมันก็สมควรที่มันได้รับผลกรรมกับมันแล้ว <laughs> เป็นไงครับชมนี่ นี่คือสัตว์ประหลาดตัวแรกนะครับที่คุณมิสเตอร์ชาโดได้สร้างขึ้นนะครับ ซึ่งมันคือมิสเตอร์ชาโดไม่ใช่ดิมันคือเจ้าปิโนโซลัสเองนะที่ไอ้เจ้ามิสเตอร์ชาโดได้ทำการไปโหลดรูปภาพไอ้เจ้าไดโนเสาร์มานะครับก็คือปิโนโซลัสจากอินเทอร์เน็ตมาแล้วก็แปลงเป็นพลังงานนะเพื่อทำการ summon มานั่นเอง โอ้โห นี่มึงอัจฉริยะจริงๆ กูว่ามึงน่าจะฉลาดกว่าไอน์สไตน์อีกนะไอน์สไตน์นี่ยังต้องชิดซ้ายชิดซ้ายเลยครับ เมื่อมาเจอกับมิสเตอร์ชาโดต้องมาเจอเพราะว่าคนที่ฉลาดที่สุดในโลกยังต้องอายให้กับมันเลยครับ เพราะมันสามารถทำให้รูปภาพจากธรรมดาให้มาสู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้ นี่ก็เป็นบ่อ bio ของ bio แรกนะที่มิสเตอร์ชาโดได้สร้างขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการโชว์ไปหนึ่งทีในการเสกเหล่าสัตว์ประหลาดมานั่นเองนะครับ โอ้โห มึงจะเอาตึงไปไหนครับเนี่ยคุณมิสเตอร์ชาโดก็ใช่แล้วไง ฉันอยากเอาตึงอยู่แล้ว บอกตามตรงว่าการสร้างสัตว์ประหลาดเนี่ยมันแบบปอกกล้วยเข้าปากไปเลยนะ ก็แค่ดาวน์โหลดรูปภาพมาแค่นั้นแล้วก็เอามามา summon มามันก็ได้หมดแล้วนะกว่าจะได้มานะครับ นี่คือตัวแรกของเรานะครับ ผมบอกเลย ตัวแรกที่ฉันต้องการเนี่ยให้มันไปบุกที่เมืองโอไฮโอ และรวมถึงเมืองต่างๆด้วย ฉันไม่รู้นะ ว่าไอ้พวก เอ็ม บี หน่วยอื่นๆเนี่ยมันจะมีพลังเหมือนคล้ายๆเหมือนไอ้เจ้า เอ็ม บี โอไฮโอหรือเปล่านะ ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแหละ เพราะตอนเนี้ยไอ้เหล่า เอ็ม บี ในเมืองโอไฮโอต่างๆเนี่ยมันได้ทำการอัปเกรดพลังมาแล้ว ซึ่งมันเป็นพลังอมตะที่ฉันได้มาซะด้วยนะ ซึ่งพลังอันนี้มันเป็นพลังที่มีหนึ่งในล้านเท่านั้นที่จะสามารถครอบครองมันได้ ซึ่งมันจะเกิดเองตามธรรมชาติเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดไม่ใช่หรอก มันไม่ได้เกิดตามธรรมชาติอย่างเดียวสิซึ่งมันเกิดจากอะไรรู้ไหมใช่ เป็นคนที่ต้องมีความกล้าหาญเป็นของตนเองเท่านั้น ซึ่งคุณต้องเป็นคนที่กล้าหาญไปสู้เหล่าสัตว์ประหลาดแบบไม่กลัวตาย ซึ่งถ้าคุณตายแบบบ่อยเรื่อยๆ คุณอาจจะได้รับพลังหนึ่งในล้านก็ได้ ซึ่งโอกาสที่จะได้มันก็ยากอยู่นะ ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆ อืม นั่นแหละนะ บอกตามตรงว่า บอกเลย ฉันก็ได้มาก็ถือว่าโชคดีแล้ว พลังที่ฉันได้มาเป็นพลัง Night Vision แล้วรวมถึงกันไฟได้ด้วย ซึ่งฉันสามารถอาบน้ำลาวาแบบได้สบายๆเลยนะ โอ้โห มึงจะเอาไปหลูไปไหนครับเนี่ยคุณมิสเตอร์ชาโดใช่ไง โอเคนะ ฉันก็พาพวกเจ้าเนี่ยมาทำการ summon สัตว์ประหลาดให้พวกเจ้าได้ดูไปเลยนะ ว่าฉันเนี่ยคืออัจฉริยะมือหนึ่งเองนะครับ นี่คือสัตว์ประหลาดเจ้าปิโนโซลัสนะครับ ที่เราได้ทำการ summon มานั่นเองนะครับ โอ้โห มึงโคตรตึงจัดครับ เออ กูมันอัจฉริยะอยู่แล้วไม่ต้องแปลกใจอะนะ เดี๋ยวนะทำไมหางมึงไปอยู่ในมันแบบมันเลยขอบวะเนี่ย ไม่รู้แม่งเหมือนกันแหละ โอเคมา ฉันจะทำการเนี่ยสร้างไอฉันจะทำการไปปล่อยสัตว์ประหลาดในเมืองต่างๆนะ ไม่ใช่แค่เมืองโอไฮโออย่างเดียว แต่ว่าฉันต้องมีแผนที่ก่อนในการ summon ซึ่งแผนที่นะฉันก็สร้างมาเองก็ได้ มาฉันจะทำการเสกแม่งมาเลยแล้วกัน ซึ่งเอาเป็นแค่ location เปล่าๆนะครับ ก็เซฟไปเลยฟุบนี่ เราก็ได้ location มาแล้วนะครับ นี่ ซึ่งมันเป็น minimap นะ ซึ่ง minimap มันเราไม่สามารถไปอยู่ที่เมืองต่างๆได้ แต่ฉันน่ะทำให้มันเป็นเรดาร์ในการปล่อยสัตว์ประหลาดทั่วเมืองยังไงล่ะ อ๋อเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดใช่แล้วทั้งเมืองโอไฮโอ เวกัส และรวมถึงแบบหลายประเทศมากที่ต้องมาเผชิญหน้ากับไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดที่ฉันสร้างขึ้นยังไงล่ะ โอเค ไหนๆก็ได้แล้ว ฉันต้องสร้างไอ้เครื่องเรดาร์มาซะก่อน ก่อนที่ฉันเนี่ย นะ ก่อนที่ฉันเนี่ยจะปล่อยสัตว์ประหลาดไปจริงต้องมีเรดาร์ซะก่อนเป็น minimap นะ ถึงจะสามารถปล่อยไปได้ โอเค ฉันกำลังหาอยู่เอาแบบธรรมดาก็พอละ มาเซฟไปเลย โอ้โหไม่มึงไม่เตรียมความพร้อมตั้งแต่แรกมิสเตอร์ชาโดมึงเพิ่งมาเตรียมความพร้อมตอนนี้นี่นะ เออ โอเค ฉันก็ไหนๆก็พร้อมแล้วนะ มาถึงเวลาละ ฉันจะทำการปล่อยสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้มันไปในเมืองโอไฮโอต่างๆ ว่าไงครับลูกพ่อ ว่าไงครับ ว่าไงครับพ่อ อ้าวว่าไงครับ คุณไดโนเสาร์ปิโนซอรัส นี่คุณทำการ summon ผมมาเหรอครับเนี่ย ก็ใช่ไง ที่ฉัน summon แกมา ฉันอยากให้แกไปจัดการเหล่าประชาชนในเมืองโอไฮโอให้หมดซะ แล้วถ้าหากแกจัดการได้ ฉันจะให้ขนมปังกับแล้วรวมถึงอาหารฟรีๆเลย นายสนใจไหมล่ะ เจ้าปิโนซอรัส อ๋อ ผมสนใจมากครับ คุณท่าน เดี๋ยวผมจะทำการไปฆ่าพวกมันให้หมดเลย แล้วรวมถึงฆ่า เอ็ม บี ให้หมดซะ ถ้ามีใครมาเสือก แกฆ่าให้หมด โอเคไหม นี่คือคำสั่งของมิสเตอร์ชาโดจงโปรดทำตาม โอเคไหมคุณ ไอ้เจ้าปิโนซอรัส โอเคครับ ผมทำตามก็ได้ครับ ทำไมเสียงมึงแปลกๆวะเนี่ยปิโนซอรัสมึง <laughs> โอเค มาถ้าแกก็พร้อมแล้วสินะ ฉันจะปล่อยแกไปในนี้แหละ มา โอเค พร้อมเลย สาม สอง หนึ่ง ปล่อยแม่งไปเลย ฟุบ โอเคนะ ฉันก็เลยทำการปล่อย ฉันก็ฉันได้ทำการปล่อยไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นที่ฉันได้ทำการสร้างขึ้น มันคือเจ้าปิโนโซลัส แล้วผมถามจริงนะ คุณแค่ปล่อยตัวเดียวครับเนี่ยผมคิดว่าคุณจะปล่อยหลายตัวซะอีก เฮ้อ แกอย่าคิดอย่างนั้นเซ่เจ้าของช่อง เอ บี บี เอ ส อ๋อ ก็ฉันบอกตามตรงเลยนะ ฉันหลังที่ฉันทำการ summon แกคิดว่ามันมีแค่ตัวเดียวอยู่ในเมืองนี้ใช่ไหม มันก็จริงแหละ แต่ว่าฉันได้ทำการแยกร่างมา ซึ่งมันคือเทคโนโลยีที่ฉันสร้างขึ้นนั่นเองนะครับ มันคือปุ่ม teleport เนี่ย มันได้การส่งสัตว์ประหลาดไปหลายที่มาก ฉันบอกตามตรงนะ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวที่ถูกปล่อยไปหรอกนะ อ๋อเหรอครับคุณมิสเตอร์ชาโดก็ใช่ไง ฉันทำการเนี่ยแยกร่างไอ้เหล่าสัตว์ประหลาดที่ฉันสร้างขึ้นมา มันคือเจ้าปิโนโซลัสนั่นเอง แยกไปอยู่เมืองต่างๆ และตอนนี้ฉันก็ได้ทำการปล่อยเป็นเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> นี่คือสัตว์ประหลาดตัวแรกเลยนะที่เรา เอ็ม บี ต้องรับมือกันหนักอย่างแน่นอนซึ่งมันไม่ได้มีแค่เมืองโอไฮโอหรอกที่ได้ไอแอปส้มชิบหายเลยแม่งหยุดอัดไงท่านผู้ชมต้องขออภัยกันด้วยนะครับเออ น่ารำคาญเนี่ยเอาง่ายๆต้องแบบมาทดแทนวิดีโอหายอีกเออโอเคนะในที่สุดฉันก็อุตส่าห์สร้างสัตว์ประหลาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยบอกตามตรงว่าแผนของฉันมันต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเฮีย บอกเลยว่าแผนของฉันต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเพราะฉันก็ปล่อยสัตว์ประหลาดไปหลายตัวแล้ว ซึ่งมันมันไม่ใช่ตัวนี้ตัวแรกหรอก มีหลายตัวที่ฉันปล่อยมานั่นแหละเอาง่ายๆพวกเจ้าอาจจะรู้แล้วสินะอ๋อผมรู้แล้วครับคุณมิสเตอร์ชาโดนี่คือคุณโชว์ในการ summon สัตว์ประหลาดให้ทุกคนได้ดูกันใช่ไหมเนี่ยก็ใช่แล้วไง ฮะโอเคนะฉันไม่มีอะไรจะคุยกับพวกเจ้าแล้วฉันขอลาตัวไปก่อนแค่นี้ฉันจะขอไปทำการไปยิงปืนข้างนอกแล้วกันไปฝึกยิงปืนเล่นๆหน่อยแล้วกันนะไหนๆก็เครียดมาเยอะแล้วเดี๋ยวฉันก็ต้องมีการมาคุยกับลูกน้องบ้าบอขอแตกนั่นอีกสามตัวหาเครียดไม่รู้ทำงานก็ผิดพลาดไปหลายรอบแล้วฉันให้โอกาสมันหลายรอบแล้วสุดท้ายก็เฟลไงโอเค ฉันไปละ แค่นี้แหละ